กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง
เปีย
เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ดแห้ง
สิเฮ็ดอีหยัง
มันสิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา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 มันสิแตก
ไปแอลไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม
นะ
เอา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 ปูตีคักๆเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิ
เดน้ำแกงน้ำแกง
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกินใช่ไหม
น้ำแกงน้ำเย็น น้ำแกง
ไม่กินขี้เดียด
เอาอยากเดินไทยแล้วเนี่ย
ไม่เอาขี้เดียดไม่กินแล้ว
เอาที่พูดกินเอาน้ำอีหยัง
ขี้เดียดไม่เอา
เอาน้ำอีหยังด้านน่ะเอาน้ำเอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วน้ามีหยังบ่มันเหี่ยวใส่แล้วบ่
น้ำเปล่า
โอ้ยบ่กินขี้เดียด
ไม่ได้ยอน้ำ
ขอบคุณค่ะ อีหลาไปบ่ได้ แม่แม่ไปวัด อีหลาไปบ่ได้
เอาอีหลาสิไปกับแม่จังไดแม่ไปวัด
โอ้ย โอ้ยขี้เดียด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเสร็จแม่โอ้ย บ่กินแล้วบ่กินแล้ว โอ้ยบ่กิน ขี้เดียดขี้เดียด โอ้ยขี้มูกวะนี่แม่ไปหาผ้ามาเสร็จเลย เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแกง
น้ำแข็งเอียง แซ่บบ่
บ่อาบน้ำให้แน่บ่อาบน้ำให้แน่บ่
เป็นหยัง เผ็ดบ่
เป็ด
เผ็ดแห้งบ่
เป็ดแห้ง
บ่กิน
เอาที่พูดกิน
ขี้เดียด
กินกิน กินให้เยอะ
บ่กินบ่กิน เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
ๆน้ำเย็นนะเด็ดเด้ไว้น้ำเย็นแต่
จะเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน ใช่ไหม
เอาน้ำแกงน้ำแกงน้ำแกงให้เจ๊
สิเฮ็ดอีหยัง
มันสิแตก
มันสิแตกเด้อน่ะ เอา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 มันสิแตก
ไปแอลไปซื้อด้วยน่ะ
บ่พาไปซื้ออีกเด้มันสิแตกไหม
นะ
เอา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 ปูตีคักๆเอาเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันสิแตก มาด่าแน่แตกแล้ว แตกซ้ำ อ่า เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
อย่าทุบมันสิแตก
มีน้ำแกง
น้ำแข็งเอียง มันน้ำอหย่างเนี่ย
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง ชนหน่อยชนหน่อย มาดา เอาเอาขนมไปดูเรนของหวานยังไงน่ะนะเอาชนหน่อยชนขนมหน่อยพ่อขอชนขนมหน่อยชนเอาหักแล้วเอามาเมีย อืม หักเริ่มขนมนะ
เอาไหมเอาไหม
บอมันสิหัก
เอา เอาอันนี้หักนะกินเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
โอ้ยไม่กินขี้เดียด
อ่า ไม่กินเดียว
แอะขี้เดียดบ่กินแล้ว น้ำอีหยังบ่แม่นเหี่ยวใส่แล้วบ่
อืม อืม
โอ้ยขี้เดียดบ่กินแล้วแอะ
ไม่ได้ ไม่ได้เงี้ยว
ขี้เดียดบ่ กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ อิหยังน่ะ
น้ำปี เป็ดบ่
เผ็ด
กินน้ำกินน้ำกินน้ำบ่
กินโลด เอาบ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อมยิ้มเอาบ่ เอา เอาไหมเอาไหมให้กินเนี่ยเด้อให้พ่อซิมเนี่ยคำหนึ่ง ให้ซิมเนี่ยคำหนึ่ง